เราเป็นคนเล่าเรียนทรงจำมน รู้จบไตรเพทชำนาญในคัมภีร์ทำนายมหาปุริสลักษณะ คัมภีร์อิติหาสะพร้อมด้วยคัมภีร์นิคันทุศาสตร์ และคัมภีร์เกตุพศาสตร์ ครั้งนั้นพวกศิษย์มาหาเรา ปานดังกระแสน้ำเราไม่เกียจคร้านบอกมนแก่ศิษย์เหล่านั้นทั้งกลางวันและกลางคืนในการนั้นพระสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทรงกำจัดความมืดมิดให้พินาศแล้วยังแสงสว่างคือพระญาณให้เป็นไป ครั้งนั้นศิษย์ของเราคนหนึ่งได้บอกแก่ศิษย์ทั้งหลายของเรา พวกเขาได้ฟังความนั้น จึงได้บอกแก่เราเราคิดว่า พระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลกเสด็จอุบัติขึ้นแล้วชนย่อมอนุวัตตามพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเราไม่มีลาภพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีการอุบัติเลิศลอยมีจักษุ ทรงยศใหญ่ ไฉนหนอเราพึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดเป็นผู้นำโลกเราถือหนังสือผ้าเปลือกไม้กรองและคนโทน้ำของเรา แล้วออกจากอาสม เชิญชวนพวกศิษย์ว่าความเป็นผู้นำของโลกหาได้ยากเหมือนกับดอกมะเดื่อ กระต่ายในดวงจันทร์ หรือเหมือนกับน้ำนมกาฉะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วแม้ความเป็นมนุษย์ก็หาได้ยากและเมื่อความเป็นผู้นำโลกและความเป็นมนุษย์ทั้งสองอย่างมีอยู่การได้ฟังธรรมก็หาได้ยากพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกเราจักได้ดวงตาอันเป็นของพวกเรา มาเถอะท่านทั้งหลายเราจักไปยังสำนักของพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกคน ศิษย์ทุกคนแบกคนโทน้ำนุ่งหนังเสือทั้งเล็บพวกเขาเต็มไปด้วยภาระคือชฎาพากันออกไปจากป่าใหญ่ในครั้งนั้นพวกเขามองดูประมาณชั่วแอกแสวงหาประโยชน์อันสูงสุดเดินมาเหมือนลูกช้างเป็นผู้ไม่สะดุ้งประหนึ่งไกรสอนสีหาวราชฉะนั้นเขาทั้งหลายไม่มีความสะดุ้งหมดความละโมบมีปัญญามีความประพฤติสงบเมื่อเสาะแสวงหาโมกขธรรมได้พากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด เราเกิดป่วยเจ็บขึ้นในประเทศประมาณ1 โยชน์ครึ่งเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดแล้ว ตายที่ประเทศนั้นในกัปที่94แต่กัปนี้ เราได้สัญญาใดในการนั้นด้วยการได้สัญญานั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งสัญญาในพระพุทธเจ้าเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วพระพุทธศาสนาเราได้ทำเสร็จแล้วดังนี้ ทราบว่าท่านพระพุทธสัญญกะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้แล พระไตรปิฎกเล่มที่33พระสุตตันตปิฎกเล่มที่25ขุททกานิกายอาปทานภาค2พุทธวังสะจริยาปิฎกพุทธสัญญกะเถราปทานที่2ว่าด้วยผลแห่งการเกิดพุทธสัญญา